คิว ไม่ห่างหายเลยทุกคน คิวเยอะอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ เป็นร้านข้าวเหนียวหมูทอดที่ลูกค้ารุมเป็นร้านรถพ่วงอย่างนี้เลยค่ะรถพ่วงข้างนะคะนี่เติมหมูส้มค่ะ อันนี้แหละค่ะทุกคน ทีเด็ดของร้านนี้อยู่ตรงนี้นะคะ หมูส้ม ทำวันละ7 โลเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะ ทีเด็ดของเขาอยู่ที่แหนมนี่แหละค่ะดูกันค่ะทุกคน นี่ค่ะโอ้โหได้อย่างนี้เลย ร้านนี้นะคะ แล้วก็ให้ไม่น้อยเลยทุกคน พิถีพิถัน มีบัตรคิวด้วยนะคะ โอ้ ทุกคนคะโมขับรถผ่านมา 2-3 วันแล้วค่ะเห็นร้านนี้นะคะลูกค้ารุมเต็มเลยค่ะทุกคนโมเลยต้องมาถ่ายนะคะเป็นร้านข้าวเหนียวหมูทอดที่ลูกค้ารุมเป็นร้านรถพ่วงอย่างนี้เลยค่ะรถพ่วงข้างนะคะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะโอ้โห
แต่มันบอกว่าเหลืออีก เดี๋ยวถ้าเสมอตัวเองแล้วเดี๋ยว
เอ๊ะไปแล้วไปคืนแล้ว ครับ
นี่ค่ะเทข้าวร้อนๆเลยค่ะทุกคน นี่
ครับ
ข้าวเหนียวร้อนๆนี่เติมหมูส้มค่ะ อันนี้แหละค่ะทุกคน ทีเด็ดของร้านนี้อยู่ตรงนี้นะคะหมูส้ม นี่ ทำวันละ7 โลเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะใส่พริกลงไป นี่ราดลงไปอย่างนี้เลยค่ะน่ากินไหมทุกคน
เป็นหมูฝอยครับ
หมูฝอย ไก่ทอด
ครับ
หมูทอด แล้วก็นู้นอะไรจ๊ะน่ะ
เป็นหมูฝอยเหมือนกันครับเอามาเสริม 5 บาท
อ๋อหมูฝอยเหมือนกัน
ครับ
ข้าวเหนียวร้อนๆ
มีต้มหมูฝอย แล้วก็หมูทอดกับไก่ ครับ
ข้าวเหนียววันละกี่ลิตรจ๊ะเนี่ย
ประมาณ20ครับ
20 ลิตรนะคะโอ้โห ขายมานานยังคะ กี่ปีแล้วคะเนี่ย
ตรงนี้เพิ่งปีกว่าๆครับ
อ๋อปีกว่าๆแสดงว่าขายที่อื่นมาก่อนใช่ไหมคะ
ครับผมขายที่ตรงกันข้ามการไฟฟ้า
อ๋อตรงข้ามการไฟฟ้า
ร้านขายหลายปีอยู่
ค่ะ อ๋อ อุ๊ยหมูส้มไม่ค่อยเคยเห็นเลยอะ
สอง เอาอะไร
ครับเป็นแหนมครับแต่ทำสุกแล้ว
อ๋อเป็นแหนมแต่ทำสุกแล้ว อันนั้นหมูอะไรจ๊ะพ่อ หมูทอด
ทอดครับ
หมูทอด ซ้ายมือนั่นไก่เหรอจ๊ะ
ครับผม
ครับเป็นไก่
อ๋อไก่ นี่ โอ้ยอยู่ตรงนี้หอมข้าวเหนียวมากเลย <laughs> อย่างนี้35ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
35 บาท ใช่ไหม35หนูพูดถูกไหมโอเคค่ะ
ใช่ครับ ขอบคุณ
จ้า
ครับตอนนี้เลยครับ
เริ่มขายกี่โมงคะเนี่ย
กี่โมงครับ
5 โมง
5 โมงครึ่ง
5:30นะคะ ตอนนี้นึ่งใหม่แล้วเหรอคะ
ครับผม
อ๋อ นี่คุณพ่อใส่ถุงกันร้อนตลอดเลยอ่ะ อ๋อ มาจ้ะ อืม อันไหนขายดีสุดคะเนี่ยคุณพ่อ
แหนมครับ
แหนมนะแหนมขายดีสุดเลยทุกคนแหนมทำเอง
ครับผมทำเองครับ
อืมทุกอย่างทำเองเลยไหมคะคุณพ่อ
ครับทำเองหมดเลยครับ
ทำเองเลยนะคะ นี่ ดูกันค่ะทุกคน นี่ค่ะโอ้โหได้อย่างนี้เลย ขอบคุณค่ะ อ๋อนี่ตัวแหนมเขาทำเองค่ะ เนี่ยนะแหนมทำเองเนี่ยตัวนี้เลยขายดีสุด เป็นแหนมที่สุกแล้วนะคะ แต่ละกล่องคือก็ต้องแบบมีแหนมอะนะคะ เดี๋ยวโมวันนี้โม ให้แม็กชิมแหนมเลย นี่ค่ะว้าวขอบคุณค่ะคุณพ่อ นี่แหละค่ะที่เด่นของเขาอยู่ที่แหนมนี่แหละค่ะ ร้านนี้นะคะ แล้วก็ให้ไม่น้อยเลยทุกคน พิถีพิถัน มีบัตรคิวด้วยนะคะ เป็นร้านข้าวเหนียวหมูทอดที่มีบัตรคิวด้วยนะคะ ไม่ต้องต่อคิวยาวแต่มีบัตรคิวนะคะ
กันลืม
<laughs> กันลืมนะนี่ค่ะ
ผมสี่เลย
มีบัตรคิวด้วยนะคะ
กล่องที่สี่ ก็ปล่อย
อันนี้มีเสริมไหมคะเนี่ยหมูแหนมแหนมส้มหมูส้มอ๋อ
อ๋อมีครับมีเสิร์ฟ
ถึง15
ทำวันต่อวันเลยใช่ไหมคะหมูส้มอะค่ะคุณพ่อ
เอาอะไรดี แหนมทอด
ครับผม
อ๋อ
สองกล่องแล้วก็ไก่ทอดกับหมูฝอยกล่อง
หมูฝอย โหดูดิ
ใช่
สุดยอด ขอบคุณค่ะ นี่
มันมีกล่องละสามกล่อง
บรรยากาศการขายค่ะทุกคน ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็นึ่งข้าวเหนียวกันอยู่ตรงนี้เลย นะคะ ขายถึงกี่โมงจ๊ะเนี่ย
ครับผม ถ้าขายดีก็ประมาณ สองทุ่มครึ่ง ครับ
สองทุ่มครึ่งนะ
ครับแต่ว่าขายเรื่อยๆก็เต็มที่แค่สี่ทุ่ม
อ๋อเต็มที่สี่ทุ่มนะจ๊ะ
ครับ
5:30ถึงสี่ทุ่มนะคะ ทุกคน
ไม่มีอะไร
ส้มหมูสองไก่ฝอย
เปิดที่ไหนครับ
คือเรียกว่าลูกค้าสั่งแทบจะทุกกล่องเลยอะค่ะหมูส้มอะโอ้ ไม่ค่อยเคยเห็นเนาะที่ว่าเป็นข้าวหน้าหมูส้มอะ เดี๋ยววันนี้แม็กลองทีเด้อ
จัดให้ คำโอโอเลย จัดให้คำโอโอ
จัดให้คำโอโอเลยใช่ไหมแม็ก
อันนั้นคืออะไร ตรงกลางอะไก่เหรอ
อันกลางไก่ สี่เหลี่ยมๆมาไก่แล้วก็ยาวๆหมู แล้วก็มีหมูฝอย นี่ค่ะหมูส้มรัวๆเลย
สี่อย่าง
ไข่
นี่ไก่ทอดจ้า ขาย35ราคาเดียวเลยเหรอจ๊ะ
ครับราคาเดียว
ใส่3อย่างนี้เต็มแล้วใช่ไหม <laughs> ก่อนหน้านี้เขาขายที่อันนี้ค่ะ การไฟฟ้าแถวการไฟฟ้านะเขาย้ายมาอยู่ตรงนี้ค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คืออะไรติดต่อ
แล้วเขาทำเรียบร้อยนะทุกคนสะอาดสะอ้านนะคะ คุณพ่อลูกค้าติดใจอะไรในร้านเราคะเนี่ยทีเด็ดของร้านเราคืออะไรคะ
ไม่รู้ปริมาณไม่รู้เหมือนกันน่าจะปริมาณ
ปริมาณนะคะ
<laughs>
แล้วก็หมูส้มด้วยไหมคะคุณพ่อ
ครับผม
อ๋อ
อันนี้มีอะไรบ้าง
ส้มหนึ่ง ส้มหนึ่ง
เขาจะขายกันพ่อลูกนะคะนี่
ฝอยหนึ่งส้มสอง
ส้มหนึ่ง คือหมูส้มเนี่ยแถมพริกด้วยพริกสดอะไปกินอะแกล้ม นี่ โอ้โหขอบคุณค่ะน่ากินอะเราให้พริกเยอะนะ โอ้
โอ้โห
คุณพ่อทำไมไม่ราดไปบนข้าวเหนียวเลยอะทำไมมีถุง อีกอะ
อ๋อถ้ายังไม่กินเลยจะได้ไม่ฉ่ำข้าวเหนียว
อ๋อ
จะได้เก็บได้นาน
อ๋อถ้าไม่กินเลยจะได้แบบไม่แฉะบนข้าวเหนียวเนาะ
ครับ
ย้ายมาตรงนี้ลูกค้าก็ตามมา
ครับช่วงนี้หน่อยลูกค้ามาช่วยอุดหนุน
ลูกค้ามาช่วยอุดหนุน <laughs> ต้องเด็ดด้วยแหละลูกค้าถึงตามมานะคะนี่ ขอบคุณค่ะ
แล้วฝอย
คุณพ่อน่ารักมากนะคะ
ฝอยเดียวนะ
นี่ ฝอยฝอย แล้วคือมีลูกค้าตลอดอะทุกคน ดูดิโห ให้อย่างเดียวก็คือแบบให้เต็มอะ อือหือ ถ้าใครมาที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ เขาอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซี2เลยเนาะ ในซอยตรงข้ามบิ๊กซี2
อยู่
ครับครับ
เลยอ่ะห่อค่ะคุณพ่อ
ได้เลย
นี่ของโมแล้วนะ
อันนี้อย่างเดียวหนึ่งได้แล้วก็ ผสมกัน
ตอนนี้17
เรียบร้อย
นี่ค่ะ
ก็
อืม
สองอย่างสองอย่าง
อย่างละกล่องนะ
อ๋อสองไก่ คือสองอย่างสองอย่าง
นี่ค่ะ โอ้โรยพริกไปอีกจ้า นี่หมูส้มหมูส้ม
ครับ
นี่ค่ะ
ครับเดี๋ยวรอเรียกตามคิวครับ
พริกนี่ค่ะโอ้เขาให้พริกฉ่ำฉ่ำอ่ะเนี่ยทุกคน ว้าว35ขอบคุณค่ะ ให้จุกอ่ะทุกคน จุกแน่นเลย อีกอันหนึ่งจ้า หมูส้มอีก ทีเด็ดของเขาเลยคือหมูส้มนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ หมูทอด มีช้อนไหมจ๊ะ
ช้อนไม่มีเลย
อ๋อช้อนไม่มีนะคะ
เจอกระเป๋าตังค์เขาลงไปปะ
เออ กระเป๋าตังค์อยู่บนรถแน่ อยู่นี่ค่ะ ตังค์อยู่นี่แม็กตังค์อยู่นี่
ไปเอาตังค์ไป
ตังค์อยู่นี่ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะคะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ อันนี้70 บาทโหยังหนักอ่ะ ทุกคนยังหนัก ไปกินกันค่ะ
ทำไงวะเนี่ย
โอ้
ก็แบ่ง
เออเขาแบ่งแบบดูนี่น่ากินมากอ่ะ ฮะ
สัมผัสข้าวเหนียวนุ่มมาก
สัมผัสข้าวเหนียวนุ่มนะคะ
ร้อนด้วย
ร้อน
ฝั่งมัน
ลองชิม
เลย
ชิมเลย นี่ นี่นี่นี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่ขอ
โอ้โห
แม็กบอกอร่อยนะคะ
คือแหนมไม่เหนียวเลย
แหนมไม่เหนียวเลย
เปรี้ยวเปรี้ยวแต่ไม่เค็ม
เปรี้ยวเปรี้ยวแต่ไม่เค็ม โอ้คำนี้ อร่อย เดี๋ยวขอกินหมูทอดหน่อยได้ไหมคะ ลองชิมหมูทอด ตอนนี้ลูกค้ารุมอีกแล้วอะทุกคน หมูทอดก็ขายดี โอเค
หมูไม่แข็งเลย
หมูไม่แข็งเลยเหรอ เออ
แต่หมูต้มนี่คือแบบ โอเค
หมูส้มเอาเรื่องเลยใช่ปะ เออแม่กินหมูส้มไม่หยุดเลยตอนนี้
แบบว่ามันเปรี้ยวแต่ไม่เขาเรียกว่าไม่โตไม่อะไรเงี้ย
อ๋อเปรี้ยวเปรี้ยวแบบไม่ใช่เปรี้ยวจี๊ดอะไรอย่างนี้เนาะ อืม น้ำลายไหลเลยอะ
205 บาท